ผมไม่ได้อยากไปลบสถิติพี่เขาผมแค่อยากได้โบนัสครับ ถ้าเรามีการป้องกันตัวที่ดีผมคิดว่าไม่น่าจะกังวลอะไรมากมาย แต่ในรูปแบบ ONE Championship ผมไม่รู้ว่าเขาเจอสไตล์แบบผมบู๊ดุดันหรือหนักที่มีอาวุธที่จะปิดบัญชีได้ตลอดเวลาเนี่ยเขาจะทนได้ไหม ผมก็เชื่อว่าพี่เขาก็ตรงเต็มที่ครับข้างล่างเราเป็นพี่น้องกันหรือเป็นสนิทกันแค่ไหนอาชีพเราต้องเจอกันเราก็ต้องแลกกันเต็มที่ครับ ผมว่าน่าจะ 99.99% น่าจะเป็นผมน่าต้องเดิน 10 ล้านนะครับผมขึ้นไปเหยียบเวที10 ล้านผมก็อยากคว้าโบนัสสักแสนเหรียญอีกช็อตหนึ่งเนี่ยถ้าทำได้ผมก็อยากทำถ้าเขาพลาดผมก็ต้องเอาไว้ได้ครับ คู่นี้ได้เกิดขึ้นแล้วผมคิดว่าออกอาวุธเต็มที่แน่นอนไม่สนว่าเราจะสนิทกันแค่ไหนอาชีพเราก็ต้องใส่กันเขาอยากได้เข็มขัดจากผมผมก็ต้องป้องกันแชมป์เข็มขัดเส้นนี้ไว้ได้ครับผมอยากเป็นตำนานใน ONE Championship ครับ